มาแล้วครับมาแล้ว ยาฮู ไซเรนเฮดกระสือมาเร็วคุณแม่เจ้าเปาเร็ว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 ว้าว ก็เดี๋ยวเจ้าเปาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่สระว่ายน้ำกันครับ นี่เจ้าเปาพามาแล้ว ลงไปเดี๋ยวเราจะไปที่โซนสระว่ายน้ำกันครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม เรามาถึงสระว่ายน้ำแล้ว ที่เนี่ยก็จะมีโซนดูดิโอ้ของเล่นเด็กอะเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ เจ้าเปาชอบมากครับ ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นสไลเดอร์กันหรือเปล่า ก็จะมีทั้งสระฝั่งนี้จะเป็นของเด็กนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นของผู้ใหญ่นิดนึง โอ้ยน้ำลงมาแล้วเพื่อนๆ ไปแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาก็ว่ายไปครับเลาะไปครับ มีเห็ดด้วยนะ จะรอครับว่าน้ำจะหล่นลงมาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดหล่นลงมาแล้ว ข้างบนนะก็คือจะมีน้ำแบบไหลลงมามาแล้วมาแล้วว้าว ครับก็นี่เจ้าเปาฝั่งนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่นะเห็นไหมก็จะลึกนิดหนึ่งนะแต่เจ้าเปาก็ฝึกว่ายน้ำมาแล้วครับสบายมาก เต็มตัว เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ดีนะคือเขาจะมีตัวกั้นไว้ให้นะครับว่าระหว่างที่เป็นสระผู้ใหญ่กับสระเด็กนะครับคือเขากั้นไว้ให้เราจะได้แบบ ไม่ต้องระวัง <laughs> จมลงไปแล้ว เพลินเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าเปาได้เล่นน้ำไปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะต้องตะลุยด่านมานะครับอ่ะด่านแรกลุยเข้ามาเลยเฮ้ย เรียบร้อยครับ ตะลุยด่านน้ำพุต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่นะครับก็จะลึกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าเปามีชูชีพอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สามารถเล่นได้แต่ผู้ปกครองก็อย่าลืมเฝ้าด้วยนะ ไปไปไปลุยครับ ลอยไป สบายมากเปา สกิบิดี้แอบอยู่ข้างหลังตึกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปาเปาเร็วเร็วโอ้โหอันนี้ก็นอนเพลินเลยสกิบิดี้มา เร็วเร็วเร็ว ไปครับไปครับโอ้ยก็คือเจ้าเปาขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ตะลุยด่านมาโอ้โหน้ำลงมาพอดีครับเดี๋ยวดูเจ้าเปาจะลงสไลเดอร์นั้นครับ เอาละครับตอนนี้ เจ้าเปากำลังจะมาแล้ว เห็นไหมไปเลยยูฮู ส่วนเจ้าเปาครับเริ่มติดใจสไลเดอร์ละเพราะว่าต้องไปขึ้นสไลเดอร์อีกแน่ครับเดี๋ยวดูว่าจะลงมาจากอันไหนนะครับรอบที่2ครับ มาแล้วครับมาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์นะครับน้ำนะครับอยู่ริมสระเลยนะครับก็สามารถมานั่งจิบได้อันนี้จะเป็นวิวห้องนะครับเห็นไหม ห้องก็จะแบบทุกห้องเนี่ยจะเป็นวิวสระน้ำหมดเลยนะครับ นี่ สวยมากเลยนะที่เนี่ยก็เหมาะสำหรับเด็กๆครับส่วนน้ำพร้อมแล้วก็สถานที่เล่นพร้อมครับเตรียมตัว อึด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  มาดูว่าเจ้าเปาจะพุ่งลงมาจากตรงนี้ครับ มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์อันใหญ่กันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดินเลาะเคาน์เตอร์มาเลยครับเอาไป ตอนนี้เรามาถึงโอ้ยพอตก นี่มาถึงมีสนามเด็กเล่นด้วยนะฝั่งเนี้ย โอเคครับไป ตามเจ้าเปาไปเรื่อยๆครับ ใช่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะลึกประมาณ 1.5 เมตรนะครับ ไป
แต่เด็ก
ใช่ฝั่งนี้ใช่คือเจ้าเปาว่ายได้ครับ ไปนี่ฝั่งนี้จะมีสนามเด็กเล่นด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเล่นกันนะเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กโตครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงอันที่เป็นสไลเดอร์แล้วครับ ใช่เขาต้องล้างเท้าก่อนนะน้ำในสระจะได้ไม่เปื้อนครับ แล้วก็ไปครับเตรียมตัวกับสไลเดอร์อันนี้ครับพอจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เอาไปแล้วโอ้โห โอ้โหเร็วมากเร็วมาก โอเคแรงมาก เอานี่ไปเล่นได้
สนุกไหมลูก
ไม่เอาว่าจะแบนใหญ่แล้ว
ไปลงอันใหญ่ใช่ไหม ก่อนนะคะ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ตอนนี้เจ้าปาของคุณแม่ครับ ไปด้านบนแล้วนะครับเอาแล้วครับเตรียมตัวครับ เตรียมตัว เฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดกระสือมาเร็วคุณแม่เจ้าเปาเร็ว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 ว้าย รอดพ้นมาได้ครับพ่อคุณแม่ครับก็เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินเลยครับ เรือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพายเรือกันครับแต่ว่าอาจจะต้องให้คุณแม่เป็นคนถ่ายให้นะครับแต่คุณแม่ตอนนี้คุณแม่ยืนไม่ถึงนะครับ เราได้เรือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพายเรือกันครับ
ไม่ได้ ขับเอง
ไปครับตอนนี้พร้อมแล้วนะ ไปแล้ว นะครับตอนนี้ เอาแล้วนะ ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง แล้วครับตอนนี้เราตีโค้งสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพุ่งตรงไปทางนู้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะ เร็วมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย ไปเลย